พระเอกลูกหนึ่งน้อยใจภรรยารับชีวิตคู่ไม่หวานเหมือนเดิมเพราะ นักแสดงหนุ่มหล่อณัฐเทพหัสดินณอยุธยาที่วันนี้ควงภรรยานาน่าธัญญามาเปิดตัวลูกสาว น้องเนล่าวัยสองขวบแปดเดือนในรายการคุยแซบโชว์พร้อมอัปเดตชีวิตคู่ไม่หวานเหมือนเดิม หลายคู่พอมีลูกโฟกัสที่ลูกความหวานของสามีภรรยาจะน้อยลงบ้านนี้เป็นไหม นาน่า เป็นเพราะว่าเราเลี้ยงลูกกันเอง แล้วหน้าเวลาทั้งวันก็อยู่กับลูก พอตกเย็นเราก็เหนื่อยแล้วหลับไปกับลูกทุกครั้ง ทำอาหารก็จะทำให้ลูกไม่ค่อยมีเวลาไปทำให้เขากิน เขาก็จะงอนน้อยใจบางทีเขาจะบอกเนล่ากินอะไรพ่อก็ชอบพ่อกินด้วยได้ นัทต้องพูดแบบนี้ก่อนที่จะมีลูกเราเป็นจุดศูนย์กลางของเขาเราอยากกินอะไรก็ได้กินเขาทำให้ แต่พอมีลูกปุ๊บ สิ่งเหล่านั้นไปอยู่ที่ลูกหมดเลย แล้วพ่อทำยังไง นัทพ่อได้แต่น้อยใจแต่มีบางแมชที่พูดกับเขาไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าบางทีเธอเป็นแม่ที่ดีนะ แต่บางทีเธอก็บกพร่องในหน้าที่ภรรยานาน่าเขาพูดแบบนี้ทิ่มใจไหม นาน่าแต่เราก็เป็นแม่ที่ดีนะ นัทท้ายที่สุดเราก็โอเคเพราะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยโฟกัสของเราทั้งคู่อยู่ที่ลูก เราไม่มีพี่เลี้ยงเหนื่อยมากแต่คุ้มที่ได้เห็นเขาโต แล้วสิ่งที่เราสอนอะไรเขาวันหนึ่งมันเริ่มเห็นผลเป็นเด็กที่น่ารักไปอยู่ที่ไหนก็มีคนเอ็นดู นั่นคือสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้